กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอย รอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก เลข ศูนย์หก ศูนย์เก้า หกห้า หกหก หนึ่งสอง หนึ่งหก ตัวกัน เจ็ดแปด และ เจ็ดเก้า ชุดสามตัว หกหกแปด ศูนย์หกห้า เจ็ดเจ็ดแปด และ สองเจ็ดหก
เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ถ้าใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้เลยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ